ว่อนโซเชียลหรือเจนนี่ Blackpink ตั้งค่ายเอง โลกโซเชียลมีการแชร์โพสต์ของผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ระบุข้อความว่า #OD The Taylor เป็นค่ายที่ก่อตั้งโดยเจนนี่ในเดือนพฤศจิกายน 2023 OA ย่อมาจาก Odd Atelier เป็นที่ที่มีจุดหมายเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่น่าดึงดูดใจในรูปแบบที่แตกต่างจากปกติหรือที่คาดหวัง ซึ่งยังไม่มีข้อมูลชัดเจนอย่างเป็นทางการ ซึ่งจุดประเด็นถกเถียงกันว่อนว่าเจนนี่หนึ่งในสมาชิกวง Blackpink ตัดสินใจตั้งค่ายดูแลตัวเองหรือเปล่า หลังวันก่อน YG Entertainment ออกมาสรุปเรื่องสัญญาของสมาชิกวง Blackpink ว่าเจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่าตัดสินใจเซ็นสัญญาต่อกับ YG เพียงการทำงานวง Blackpink เท่านั้น แต่สัญญาเดี่ยวของแต่ละคนยังอยู่ในช่วงการเจรจา อย่างไรก็ตามต้องจับตามอง รอฟังความชัดเจนกันอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดเองสาวเจนนี่ก็ได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอมากมาย ลง IG ส่วนตัว ซึ่งงานนี้ยิ่งทำให้รู้แล้วว่าสาวเจนนี่อาจจะตั้งค่ายดูแลตัวเองก็เป็นไปได้ แต่มั่นใจว่าถ้าสาวเจนนี่ตั้งใจทำอะไรก็ต้องทำออกมาได้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ เพราะสาวเจนนี่ทั้งสวยทั้งเก่งและมีความมุ่งมั่นมากๆ เรียกได้ว่ามีของแบบสุดๆ ส่งเพลงไหนออกมาทั้งซิงเกิลเดี่ยวและกลุ่มก็ต่างโด่งดังอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นการที่สาวเจนนี่ต้องการดูแลตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่มั่นใจนะคะว่าถ้าสาวเจนนี่ยังอยู่กับค่ายใหญ่ อาจจะพาสาวเจนนี่โด่งดังมากกว่าที่เคยเป็นก็เป็นได้ แต่สุดท้ายต้องเคารพการตัดสินใจของสาวเจนนี่ อะไรที่ว่าดี แฟนคลับก็พร้อมสนับสนุนเสมอนั่นเองค่ะ รวมไปถึงสาวๆคนอื่นๆของวง Blackpink เช่นเดียวกัน
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า